สบายดี มินตาสาวลาวจ้า มื้อนี้มินตาจะพาพี่น้องมาเบิ่งผัก ปูกผักไฮโดรโปนิกเนาะพี่น้อง เด้ ต้นบักใหญ่ๆ แล้วพู้น กะสิได้ฮอดเดือนแล้ว ประมาณฮอดวันที่ 2 เดือน 3 ครบ 1 เดือนเนาะพี่น้อง วันที่ 2 วันที่ 3 นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดได้ส่ำนี้ ใหญ่ส่ำนี้แล้วนี่ อันนี้ผักมันหยังบุ บ่ฮู้ชื่อเนาะ ต้นบักใหญ่ๆ ต้นบักสูงๆ ต้นบักสูงๆ อันนี้คือผักสลัด ผักสลัด ผักสลัดจะมีสองกล่องเนาะพี่น้อง นี่ มีสองกล่อง ผักสลัด แล้วก็ผักอันนี้สองกล่อง ต้นบักใหญ่ๆ ต้นใหญ่ต้นสูงเนาะพี่น้อง ใบยาว ใบยาวๆ แล้วก็อันนี้ผักกาด ผักกาดหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้บ่เคยปลูก ปลูกครั้งแรกอันนี้เนาะพี่น้อง เฮาปลูกครั้งแรก นี่ก็ผักกาด อันนี้ก็สองกล่อง นี่ มีสองกล่อง อย่างละสองกล่อง มีสามแนวพันธุ์เนาะพี่น้อง อันนี้ ผักที่เหลือเฮาก็เลยเอามาปลูกใส่ เจาะขวด ปลูกใส่ขวดแบบนี้เนาะพี่น้อง อากาศร้อนๆ พี่น้องมื้อนี้นะ ป๊าดโธ่ อยู่ทางใดได้อากาศร้อน แต่ว่ารู้สึกว่าอันอยู่ลาวเนาะ อยู่ลาวกะอากาศร้อนเด้ อากาศร้อนๆ เด้ อยู่พุ้นก็ได้ เพราะว่าอยู่แถวอุดร แถวหนองคายนี่มันก็คล้ายๆ ติดกับลาวเนาะ ลาวเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง แต่ส่วนบ้านมินตาก็คืออยู่ไชยาเนาะ อยู่ไชยา อยู่ไชยาก็ร้อนคือกัน เหงาๆ เหงาๆ ก็แต่ละมื้อเหงาๆ อยู่เหงาๆ ส่วนพ่อใหญ่ก็เฮ็ดงานอยู่ในห้องคือเก่าเนาะ ส่วนมินตาก็ลางเทื่ออยู่ในห้องแอร์หลายเนาะ เฮาก็ออกมาทางนอก ให้ถืกแดดแหน่ ถ้าเฮาอยู่ในแต่ห้องอัด เฮาอยู่แต่ในห้องแอร์ บาดทีนี้เฮา สมมุติว่าเฮาเมือบ้าน เฮากลับบ้านแล้ว ทีนี้เฮาบ่ได้อยู่แบบ คือเฮาอยู่พี้ อยู่ห้องแอร์จั่งซี้นะ มันก็เลย มันปรับตัวยาก มันก็เลยอยู่ยากเนาะพี่น้อง เฮาต้องเข้าไปในแด่ แล้วก็ออกมานอกแด่พี่น้อง <laughs> เข้าไปในแล้วก็ออกมานอก ส่วนมินตาก็มาอยู่เบิ่งผักนี่แหละเนาะ เฝ้าผักอยู่นี่แหละ บ่ได้ไปไส มื้อวานนี้ไปหนองคาย ไปท่าบ่อ ไปเบิ่ง ไปให้กำลังใจนักฮ้อง ลูกค้าที่มาเฮ็ดเพลงนำเนาะพี่น้อง ไปท่าบ่อมื้อวานนี้ ไปทำบุญอยู่วัด แล้วก็เฮาก็เลยไปท่าบ่อ ท่าบ่อหนองคายเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปดอก ไปนำกันสี่ ห้าคนพี่น้อง ห้าคน แตงโมก็ไปนำเนาะ ไปแวะฮับแตงโมอยู่หนองคาย บ้านเอื้อยฝนเนาะ แวะฮับ แล้วก็เลยพากันไป ฮอดบ้านทุ่มครึ่ง ฮอดอุดรทุ่มครึ่งพี่น้อง ส่วนสองสาวก็นอนอยู่ในห้อง <laughs> นอนอยู่ในห้องสองสาว ว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ว่าสิไปมื้ออื่นว่าซั่นดอก แต่ว่าบ่ฮู้เทื่อว่าสิไปมื้ออื่นว่ามื้อฮือเนาะพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่ายคลิป กินข้าวอยู่ กินข้าวบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เบิ่งทางหลังนี่ก็หญ้ารกๆ นี่ หญ้ารกๆ ทางหลังก็คือดินของเพิ่นเนาะ อันนี้ก็รกๆ บ่ได้ตัดหญ้า ตัด ส่วนมากก็ตัดแต่ทางหน้า ทางหน้าบ้าน ทางนั้น ทางหน้าบ้าน แล้วก็ทางหลังบ่ได้เข้ามาตัดเนาะพี่น้อง เหงาอยากมีหมู่เด้เนาะ มีหมู่เป็นคนลาวที่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะ ผู้ใดมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย เอาผัวไทยอยู่แถวๆ อุดรก็มาเล่นนำได้เด้อพี่น้อง <laughs> เพื่อมีตังอยากมีหมู่เนาะ มีหมู่เล่นนั่งเล่น ส่วนพ่อใหญ่ก็เฮ็ดงานอยู่ในห้องคือเก่าคือว่าหั้นแหละ หน้าที่ของเพิ่นเนาะ งานอยู่ในห้อง แต่เฮาบางลางเทื่อเฮาก็เข้าไปในห้อง เข้าไปในห้องนั่งเฝ้ากันอยู่หั้นละ เป็นหมู่กันอยู่หั้นเนาะพี่น้อง แต่ที่จริงก็อยากมีหมู่มาเล่นนำอยู่เนาะ ถ้าผู้ใดอยู่แถวอุดร เอามาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะ ก็แวะเข้ามาเล่นนำกันได้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้มินตาเด้อ ย้อนหยังถ่ายคลิป ถ่ายคลิปก็ถ่าย ถึงจะว่ายอดวิวบ่หลาย แต่ก็ถ่ายไปลงไปเรื่อยๆ เนาะ พอได้ข้าวต้มขนมให้ลูก ฝากไปให้ลูกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ลูกก็เรียนอยู่ห้อง ลูกสาวก็ห้อง ม.4 ลูกชายก็ห้อง ม.3 แล้วพี่น้อง ในช่วงนี้ก็อยู่ระยะที่ ต้องได้เลี้ยงดู เลี้ยงลูกให้ได้ส่งเงินให้ลูกนะพี่น้อง ส่งทุกเดือนแต่บ่ได้ส่งหลายดอก เพราะว่าเฮาก็บ่มีหลายเนาะ <laughs> ถ่ายคลิปไปแบบนี้เรื่อยๆ เนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กัน ซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง ลางเทื่อก็ 2-3 เดือน สองช่อง 2-3 เดือนได้เทื่อหนึ่ง 2-3 พัน เว้าแบบบ่อายเลยพี่น้อง นี่เบิ่งหมากอันนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ เมื่อกี้ก็ได้เก็บไปแล้ว ยังบ่ทันได้ผัดเทื่อเนาะ มันสิเริ่มตายแล้วแหละ มันอันนั้น เริ่มตายแล้ว นี่ หมากหูด ไปแล้วคลิปนี้ บ๊ายบาย